สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีท่ากล้ามท้องด้านข้างให้สวยๆแบบ V-cut มาแนะนำนะครับ กล้ามเนื้อตรงนี้นะ ท้องด้านข้างนะครับ V-cut นะ มีทั้งหมด 2 ท่าครับ ไปดูพร้อมกันเลย ท่าที่1นะครับเป็นท่า side crunch นะครับ เทคนิคคือตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้นให้หายใจออกครับ พอหายใจออกตอนขึ้นเนี่ยเกร็งค้างไว้สัก 1-2 วินาทีนะครับทำซ้ายและขวาเลยนะครับผมเพื่อนๆ ลองดูนะทำข้างละ 10-20 ครั้งไปเลยนะครับ รับรองว่าโดนเน้นๆเลย เหมือนผมนี่แหละ
Don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
ท่าที่ 2 ครับเป็นท่า cross punch นะครับ เทคนิคคือเราจะบิดทั้งแขนทั้งข้อมือไปให้สุดเลยนะครับ มันจะทำให้เราโดนกล้ามท้องเนื้อด้านข้างมากยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆทำ 10-20 ครั้งเหมือนกันครับ 2 ท่านี้ทำครบแล้วเรียก 1 เซตครับ วันหนึ่งทำสัก 1-5 เซตครับเพื่อนๆ ยิ่งทำมากยิ่งจะคมมากครับ V-cut ของเรานะ ไปลองดูครับเพื่อนๆ โดนแน่ๆ